วันนี้ครัวตามใจบายศิราของเราจะพามาทำน้ำพริกขี้กากันนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีพริกหยวก แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ หอมแดง กระเทียมนะคะ ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดค่ะ นี่ค่ะ แล้วนำไปคั่วนะคะ คั่วให้สุกแล้วเราจะนำมาตำค่ะ นี่ค่ะ ให้เราใส่หอมกระเทียม แล้วก็พริกลงไปนะคะ นี่ค่ะ ในกระทะเราต้องใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เพื่อกันกระทะไหม้ค่ะ แล้วเราก็คั่วนะคะ คั่วไปจนพริกทั้งหมดสุกอะค่ะ แล้วเราก็จะนำไปโขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ปรุงรสกันค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกขี้กาเพื่อกินกับหมูสามชั้นทอดนะคะ หมูสามชั้นทอดตอนนี้ของเราคือเราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วางให้สะเด็ดน้ำ ปกติเราจะต้องนำไปตากแดดก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดแล้วเราก็ไม่มีเวลา เราก็เลยวางให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราจะนำมาทอดนะคะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นที่เราลวกสุกแล้ว วางให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็จะนำไปทอดค่ะ นี่นะคะ พริกของเราเริ่มจะสุกขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราจะต้องให้พริกหยวกไหม้กว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องนำไปลอกเปลือกแล้วก็ตำค่ะ เพราะว่าเวลาตำมันจะได้ตำง่ายค่ะ ถ้าเผื่อเราตำทั้งเปลือกแล้วเวลาเรากินแล้วมันจะแข็ง ฉะนั้นเราต้องคั่วให้เขาสุกค่ะ แล้วเราจะได้ลอกเปลือกง่ายๆนะคะ ตอนนี้พริกของเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปโขลกค่ะ นี่นะคะ ช่วงที่รอพริกเย็นลง เราก็จะมาทอดหมูสามชั้นรอค่ะ นี่ค่ะกำลังเริ่มเหลืองกรอบเลยนะคะ หอมๆเลยค่ะ ตอนทอดก็คือเราให้เราเปิดไฟแรงตั้งแต่แรกนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วให้เราหรี่ไฟลงให้เหลือไฟอ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็เอาหมูลงไปทอด แล้วก็ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ แล้วหมูเขาจะไม่ไหม้ค่ะ ตอนนี้หมูทอดของเราก็เริ่มเหลืองกรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีกนิดนึงแล้วค่อยเอาขึ้นนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้ กลับหมูบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นพักไว้ให้เย็นแล้วก็จะนำไปหั่นนะคะ นี่นะคะ ช่วงที่เรารอหมูเย็นค่ะ รอหั่นหมูนะคะ เราก็ทอดหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารอให้เย็นแล้วจะนำมาหั่น เราก็มาตำพริกก่อนค่ะ นี่ค่ะ พริกเราลอกเปลือกแล้วนะคะ เราก็จะตำโขลกๆลงไปให้ละเอียด ปรุงรสด้วยผงปรุงรสแค่นั้นนะคะ หรือว่าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ นี่ค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำพริกขี้กาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูสามชั้นทอดกันค่ะ หมูสามชั้นทอดนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว กินกับน้ำพริกขี้กาค่ะ แซ่บๆเลยนะคะ มาอร่อยกับครัวตามใจบายศิรานะคะ